สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือ คุณมีอะไรมากกว่าที่สายตาเขาเคยเห็น ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Change Oh false person Zip Thief Message of concern Distant Horizons ขอดูปิดท้ายหน่อย โอเค ขออีกใบดีไหม เหมือนอยากได้อีกใบโอ้กิฟโอเค หมายเลขที่ขึ้นตอนนี้ที่เราเห็นมี เก้า แปด ยี่สิบสี่ สิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนอะวันเกิดเดือนเกิดเวลาเกิด อะไรประมาณนี้ โอเค เหมือน จากหน้าพี่ไพ่มันมีฟีลลิ่งเหมือนโดน เหมือนโดนแกล้งเนาะ เหมือนโดนจัดฉากหรือว่าถูกทำให้เข้าใจผิด จากหน้าไพ่มันเหมือนเป็นคนที่เคยดีต่อกันนะ แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างหรืออะไรบางอย่างทำให้เข้าใจผิดไปอ่ะ บางคนจะมาในรูปแบบของมือที่สามที่แบบดูแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่แน่ใจอ่ะ มันมีฟีล มีออร่าแห่งความอิจฉาริษยาอะไรบางอย่างที่ ที่ส่งมาที่คุณ คือถ้าไม่มีมือที่สามก็จะเป็นตัวเขาเองนะ จะเป็นอีโก้ จะเป็นเสียงที่อยู่ในหัวของเขาเองอะ ที่ทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้ แปลกนะ หน้าไพ่คือแบบเขา เขาดูมองคุณต่ำต้อยด้อยค่าหรือว่าค่อนข้างมีความดูถูกหรือใจร้ายกับคุณเยอะนะ แต่เหมือนมีไฟเผาในใจเขาด้วยอะ น่าจะเป็นคนที่มีความทุกข์อยู่ในใจ คือบางทีปัญหามันแยกออกไปได้หลายอย่างนะ คือปัญหาบางทีอะ เรานึกว่าเราผิดใช่ไหม แต่สาวไปสาวมา มันเป็นเรื่องของคนมีปมเนาะ มันเป็นเรื่องของคนที่เขามี มีบาดแผลอะไรบางอย่างที่เขายังเยียวยาไม่เสร็จไม่สมบูรณ์ มีเรื่องเก่าอะไรอย่างเงี้ย เช่น เคสคลาสสิกถ้าเราไปเจอคนที่จังหวะไปเจอเนาะ คนที่เจ้าชู้ มันก็จะมีประมาณว่าคนเจ้าชู้เนี่ย เขาก็จะคิดว่าคนอื่นเจ้าชู้เหมือนตัวเอง คือมีฟีลระแวงอะ เพราะตัวเองทำไง แอบทำอะไรลับหลังใช่ไหม ก็จะนึกว่าคนอื่นก็น่าจะทำอะไรลับหลังเหมือนกัน หรือว่าระแวงกรรมของตัวเองก็ได้นะ พอตัวเองทำอะก็จะระแวงว่าแบบ เออ วันหนึ่งก็จะถูกทำเหมือนกัน เป็นคนไม่ซื่อ ก็คิดว่าคนอื่นก็คงไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง มัน มันจะมีฟีลอะไรประมาณเนี้ย ทำนองเนี้ย ทรงทรงประมาณนี้ แต่เรารู้สึกว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะ จิตใจเขาเล่าร้อนมากๆเลย ชื่ออาจจะมีตัวอักษรตัว N ตัว C ตัว M ตัว S นะ ไม่แน่ใจนะ ตัว P อ่ะ ประมาณนี้ ชอช้าง กอไก่ งองู อาจจะเป็น confirmation เนาะ ถ้าเกิดเผื่อใครแบบมีชื่อใครอยู่ในหัวขึ้นมา คนนี้เหมือน คือไม่ ไม่ถึงขั้นว่าเขา เขาเกลียดอะไรนะ แต่ทำไมมันเป็น มันเป็นฟีลพลังงานของคนที่อิจฉา อิจฉาเมื่อคนอื่นได้ดีกว่า คือไม่ได้แปลว่าแบบได้ดีกว่าอะไรมากมายนะ สมมุตินะ สมมุติว่าทำงานมารุ่นใกล้ๆกัน รับเข้ามารุ่นใกล้ๆกัน หรือเขาเข้ามาก่อนแป๊บนึง แล้วอยู่ๆแบบ เอ้า ดูเจ้านายเอ็นดูคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ คุณอาจจะเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละ คุณอาจจะมีแฟนที่ดีอะไรอย่างงี้ เขาก็จะรู้สึกแบบ อืม ดีจังเลยอะไรอย่างงี้ คือ คนเราเนี่ย บางที มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบเห็นคนอื่นได้ดีเราจะรู้สึกมีความสุขเนาะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ และยิ่งถ้าเขาไม่มีความสุขแล้วเห็นคนอื่นมีความสุขบางคนมันกลายเป็นความเดือดร้อนในใจนะ มันเป็น มันเหมือนไปจี้จุดเขาอะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มียิ่งกว่าเดิมอะไรทำนองเนี้ย มันก็จะมีคนแบบนั้น บางคนก็จะเฉย แต่ถ้าคนที่แบบเป็นเพื่อนเราจริงๆอะ เวลาเขาเห็นเราได้ดีอะ เขาจะรู้สึกดีใจขึ้นไปด้วย ซึ่งมีน้อย <laughs> เรารู้สึกว่าแบบนั้น คนนี้จิตใจเขาดูหมกมุ่นกับปัญหาหรือความเจ็บปวดหรือบาดแผลของเขาเยอะเกินไปใน ในความรู้สึกของเรานะ ดูเขาแบบ ออกแนวโทษอะ โทษ โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง ไม่มีใครดีเลยนอกจาก ตัวกูอะไรประมาณนี้ <laughs> พูดไม่พอขออภัยนะคะ เหมือน เขาเป็นคน อย่างที่บอกเนาะ ดูเหมือนเขาความสุขเขาไม่ค่อยมี หรือว่าความสุขเขามีน้อยอะ แต่ปัญหาคือนางไม่ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะ แต่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิต อืม จะบอกว่าขี้เกียจ หรือว่า คือมันเหนื่อยจริงๆนั่นแหละ คนเราอะ จะทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นน่ะเหนื่อยทั้งนั้นแหละ จะหาแฟนหางานให้ดีขึ้นน่ะ มันไม่ใช่ นอนอยู่เฉยๆแล้วแฟนจะมาหรืองานที่ดีจะมาใช่ปะ ถ้าอยากได้งานดีๆ มันก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้มีทักษะไปเรียนรู้เพิ่ม ตั้งใจทำงานให้ดี มันต้องมีการลงทุนน่ะ มันต้องมีความเหนื่อยอะ คนนี้ดูเหมือนอยากเหนื่อยน้อย แต่อยากได้ผลงานเยอะๆหนักๆ ดูทรงมีความเป็นลูกคุณ ในความหมายคือแบบ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มาเกยมากอง อยู่ตรงหน้าอยู่หน้าตักมาป้อนให้ แล้วพอไม่ได้ดั่งใจก็จะมีความเหวี่ยง หน่อย หน่อยหน่อยหรือเยอะไม่รู้ <laughs> ดูท่าทางแบบ อืม เออ เขา เขามีความ self-center ไปสักหน่อยใน ในความรู้สึกของ ที่เราสัมผัสได้นะ หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาวัดจากแกนกลางตัวเองของเขาเป็นหลักพอใจหรือไม่ ซึ่งเขาไม่ได้สนว่าคนอื่นคิดยังไง ถูกหรือผิด standard มาตรฐานมาจากความรู้สึกของเขา ฉะนั้น อืม มันน่าจะมีจุดอะไรบางอย่างที่ ที่ตัวคุณกระเถิบดีขึ้นน่ะ ฐานะการเงิน มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในชีวิตของคุณที่คุณดีขึ้นน่ะ แล้วคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ หรือคุณจะได้เห็นปฏิกิริยาของคนคนนี้ว่า เออ เขาแสดงกับเราแปลกๆเนาะ อืม แล้ว ลองดูนะว่า ว่าเขาเป็นลักษณะประมาณนี้ไหม เอ่อ เขาจะออกอาการ เวลาคุณได้ดีอ่ะ เขาจะออกอาการแปลกๆ เขาจะอาจจะ พูดกับคุณเหมือนเดิม แต่เวลาไปพูดกับคนอื่นน่ะ จะเริ่มแบบ ใส่ร้าย ใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย ปั้นเรื่อง หรือถ้าหนักไปกว่านั้นน่ะ เขาจะเริ่มทวงบุญคุณ เนี่ยคือเนี่ยรับเข้ามานะ เป็นคนแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นคนสอนงานนะ เป็นคนให้โอกาส เป็นคนดีลลูกค้าคนนี้ให้ คือก็จริงนะ คือการที่แบบใครสักคนเป็นสะพานอะ แต่ถ้าเกิดเป็นสะพานแต่ถ้าคุณไม่ทำงานเหมือนกันอะ สะพานก็สะพานเหอะ นึกออกปะ เอ่อ ก็ไม่ผิดนะ เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าคุณก็ไม่ ไม่ ไม่เคยลืมบุญคุณที่เขาทำให้ แต่ทำไมมันชดใช้ไม่รู้จักจบจากสิ้น เรารู้สึกว่า เขาเยอะกับคุณนะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ เราคิดว่าคุณน่าจะ อดทนจน ตัวเองสามารถหาทางออกในชีวิตได้ เขาอาจจะกดดันคุณได้อยู่พักหนึ่ง คุณอาจจะแบบ รู้สึกสัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจกับคนคนนี้ แล้วก็หาทางออก หาข้อยุติอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะแบบ ต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย มีเอกสาร มีอะไรบางอย่างอะ เหมือน เหมือนต้องทราย เหมือนต้องอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแบบ เอ่อ มัน มันจะไม่เป็นการจากกันโดยที่หายไปเฉยๆอะ อืม อาจจะแบบ เหมือนยังไงก็ต้องบอกเขา หรือว่า เขาอาจจะ ไม่ได้บอก อาจจะไม่จำเป็นต้องไปบอกต่อหน้าก็ได้นะ อาจจะแบบ อยู่ในบริษัทแล้วคุณแบบ โอเค รอจนเคลียร์งานจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็ รีไซน์ไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แจ้งให้เขาทราบ วางกระดาษส่งอีเมล แล้วก็ออกหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เราคิดว่าเขาจะตกใจในวันที่ เอ่อ คุณตัดสินใจเลือกที่จะ ออกห่างจาก จากเขานะ ความ น่าสนใจมันอยู่ที่ว่า เราคิดว่าการที่คุณหลุดออกจากวงจรคนเหล่านี้ได้สำหรับคุณนะเป็นเรื่องที่ดี คุณกำลังจะไปมีชีวิตใหม่ แต่คุณจะยัง ถูกเขาโยงใยอยู่กับคุณนะอีกพักหนึ่ง เหมือนจะต้องแบบมาลุมมาตุ้มกันอีกพักหนึ่งอ่ะ อืม แต่เส้นทางของคุณนะสดใสนะ คือแบบ มันไม่ได้กระโดดออกมาทีเดียวเราพ้นน่ะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้องแบบไปเยียวยาใจตัวเองพักหนึ่งเหมือนกันนะ แบบ เจอคนแบบนี้ คนที่เคยคิดว่าดี แต่กลับไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็ น่าจะเกิดบาดแผลเช่นเดียวกัน แต่คิดว่า ถึงจะเกิดบาดแผล มีความเจ็บปวดขึ้นประการใดก็ตามอ่ะ ดูทรงแล้ว คุณจะไปได้ดีและจะไปรอด คุณจะไปอยู่ในที่ที่ มีคนเห็นคุณค่าอย่างที่ควรจะเป็น มันจะไม่ใช่คนที่แบบ เห็นคุณค่าของคุณเฉพาะตอนที่คุณมีผลประโยชน์กับเขา เหมือนเหนื่อยใจเนาะ มันเหมือนมีภาวะเหนื่อยเหนื่อยใจอยู่พักหนึ่ง ในช่วงระหว่างจะออกหรือไม่ออกอะจะมีความเหนื่อยใจจะมีความหนักใจ แต่พี่ไพ่น่าจะมาเป็นกำลังใจให้ว่า ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้มีความแบบ ขับข้องหมองใจกับอะไรบางอย่างกับใครบางคนอะ พี่ไพ่เหมือนอยากจะบอกว่ามันมันมีวันจบนะ เหตุการณ์มันจะดีขึ้น คุณจะ พาตัวเองออกไปจากจุดจุดนี้ได้ พายุมาหรือว่าอยู่ท่ามกลางพายุก็จริงอะแต่เดี๋ยวพายุมันก็สงบ แล้วคุณก็จะได้ ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อย แต่ว่า ความ ความเหน็ดเหนื่อยรอบหน้ามันจะมาพร้อมกับค่าตอบแทน มันจะไม่เหมือนคนก่อนที่แบบเหมือนเหนื่อยฟรีอะเหมือนไปทำงานให้เขาฟรีอะไรทำนองนี้หรือว่า อยู่ในความรู้สึกที่เรียกได้ว่าถูกใช้ หรือบางคนคือแบบ ใช้คำว่าอะไรดีปล้นความรู้สึกโกงความรู้สึกหรือว่า เสียความรู้สึกก็ได้เนาะอืม เสียความรู้สึกเสียใจแหละใช่ไหมเราเคยนึกว่าใครสักคนหนึ่งดีแล้วก็แบบเอ้ยมารู้ว่าจริงๆแล้ว มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบนี้หรือว่าคนที่ เขาเคยช่วยเหลือแต่วันหนึ่งกลับกลายเป็นคนอื่น ช่วงแรกๆเขาอาจจะสะใจนะที่ที่เห็นว่าคุณแบบ สะบักสะบอม หลุดหลุดออกไปอ่ะ แต่สักพักนึงเดี๋ยวเขาจะ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้สูญเสียอะไรบางอย่าง คือการที่ได้พบคนดีๆสักคนหนึ่งแล้วไม่รักษาไว้เนี่ย เออ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงอ่ะเหมือนมีของดีเหมือนมีของขวัญอยู่ตรงหน้าเรารักษาไว้ไม่ได้เองอ่ะแล้วเป็นคนที่แบบทำให้ของขวัญหลุดมือเนี่ย อืม ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรเนาะให้ให้กับเขา แต่เราคิดว่ามันคือ พลังงานจัดสรร เสียงหายขออภัยค่ะ พยายามกู้เสียง <laughs> เขาลืมไปว่าคุณเคยเป็นแสงสว่างให้กับเขานะ เป็นคนที่แบบ บางคนเราไม่รู้ว่าควรใช้คำขั้นนี้หรือเปล่า ลองมือลองเท้าอะ ไม่ได้แปลว่าถูกทำลายนะ แต่หมายความว่าแบบ ยอมเขาทุกอย่างอะ ให้เขาทุกอย่าง ให้หมดใจ ให้ทั้งหมด คนอื่นเนี่ยไม่มีใครให้เขาได้มากเท่ากับคุณให้เขานะ จะบอกให้ <laughs> และบอกเอาไว้เลยว่า เสียใจด้วยนะคะ จะ จะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาอีกแล้ว เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เห็นแล้วนั่นแหละว่าคนประเภทเนี้ย นอกจากไม่สมควรแล้วเนี่ย ยังไม่น่าสงสารซะอีก เออ อารมณ์ประมาณว่าทำตัวตัวเองเองอะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น จากนี้ไปเขาจะ แอบมองอยู่ข้างนอก ได้แต่มองคนอื่น ได้รับ ของขวัญที่เขาเคยได้อะ ชิ้นเดียวกันนะ แต่มันไปอยู่ในมือของคนอื่นแทน <laughs> จะกลายเป็นภาพที่แบบนางกรีดร้อง เอาเอง ว่าแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมไปอยู่ในมือของคนอื่น อิจฉาอีก พอไปอยู่ในมือของคนอื่นก็อิจฉาอีก อยากได้กลับมาอีก แต่ถามว่าตอนมีอยู่ รักษาได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่สมควรได้นะคะ ของขวัญของดีคนดีก็จะไปอยู่ในที่ที่ถูกที่ถูกทางถูกคน อืม ไม่ต้องกังวลใจกับการเปลี่ยนแปลงนะ พี่ไพ่อยากจะให้กำลังใจแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงไม่ จะบอกว่าไม่น่ากลัวก็ คง ไม่ใช่ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละ ไพ่ขึ้นมาก้าวเลยนะ ก้าว ก้าวหน้า เรารู้สึกแบบนี้เนาะ ก้าวหน้า ก้าวที่มั่นคง ก้าวที่หลุดพ้นไปจากวงจรอะไรก็ไม่รู้ คือเหมือนพี่ไพ่บอกทิ้งไปเหอะ อะไรที่เป็นขยะแล้วแบบ มีไว้ก็หนักอกหนักใจอะทิ้งไปเถอะ อย่าไปเสียดาย นี่พี่ไพ่บอกแบบนี้ อย่าไปเสียดาย คุณเป็นคนที่แบบ คนเก่งหัวใจแกร่งอะ ไม่มีอะไรน่ากลัว หนักกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วเนาะ หนักกว่านี้ก็ทำได้ แค่ปล่อยวางก็ชนะแล้วนะ เกมเนี้ย ไม่มี ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้จักรวาล พลังงานธรรมชาติ ดูแลรักษาคนดีๆ อย่างเช่นคุณ ส่วนเขาเดี๋ยวมันก็จบค่ะ เรื่องมัน มันใกล้จะจบแล้วแหละ ไม่ต้องกังวลใจไป เขาทำร้ายคุณไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วแหละ ทำได้แค่นั้น น่าจะเหนื่อยมากแล้วแหละ เหนื่อยแล้วก็หมดแรงแล้วก็จะเลิก เอ่อ ราวีคุณ ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย หรือคุณจะไปอยู่ใน ในมือของคนที่มีอำนาจมากกว่า แล้วเขาจะเอื้อมไม่ถึงเราก็ได้นะ จะมีคนมาปกป้องอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สุขกายสุขใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ